ตู้ load center นะครับก็จะเป็นตู้ไฟฟ้าที่ใช้รับไฟฟ้าระบบ สาม เฟส สี่ สาย และกระจายไฟต่อไปยังจุดต่างๆที่มีการใช้ไฟ ได้ทั้งไฟฟ้าระบบ สาม เฟส และ หนึ่ง เฟสครับ และในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการติดตั้งอุปกรณ์ภายในตู้ load center DIN type แบบมี main breaker กันครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้ครับ ตู้ load center แบบมี main breaker นะครับ ตัวตู้นั้นก็จะมี main breaker เพื่อทำหน้าที่ตัดวงจรหากเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัด และเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรครับ และจะมีเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับ เพื่อใช้คุมวงจรย่อยไฟฟ้าต่างๆ ที่เราต่อสายออกไปใช้งาน ตามจุดต่างๆ ที่มีการใช้ไฟ โดยตู้ load center แบบ DIN type นะครับ ลักษณะการใช้งานนั้นก็จะเหมือนกับตู้ load center แบบ plug on ครับ คือใช้งานกับระบบไฟฟ้า สาม เฟส สี่ สายเหมือนกัน ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้ทั้งบ้านพักอาศัยขนาดใหญ่ อาคารสำนักงาน และโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นครับ เมื่อเปิดฝาตู้ออกมานะครับ เพื่อนๆก็จะเจอ busbar อยู่ สาม ชิ้นนะครับ ที่จะใช้รับไฟต่อมาจาก main breaker ของตู้ โดยแต่ละบาร์ก็จะใช้รับไฟฟ้าในเฟสที่ หนึ่ง เฟสที่ สอง และเฟสที่ สาม ตามลำดับครับ โดยภายในตู้นะครับ ผู้ผลิตก็จะเชื่อมต่อไปยังตำแหน่งของเบรกเกอร์ลูกย่อยทุกตัวครับ และที่มุมบนของตู้นะครับ ก็จะเป็น neutral bar และ ground bar ครับ Main breaker ของตู้ load center นะครับ จะใช้งานเป็น moldcase circuit breaker แบบ สาม โพล ที่มีค่า ไอ ซี มากกว่า สิบ เค เอ ขึ้นไป เป็น main breaker ของตู้ครับ ส่วนค่าแอมป์ทริปของ main breaker นะครับ ควรได้มาจากการคำนวณกระแสโหลดทุกวงจรภายในตู้ครับ ตู้ load center แบบ DIN type นะครับ จะใช้งานคู่กับเบรกเกอร์แบบ DIN type เหมือนกันครับยกตัวอย่างเช่น Miniature Circuit Breaker แบบ หนึ่ง โพล สำหรับวงจรย่อยไฟฟ้า หนึ่ง เฟส และใช้งานแบบ สาม โพล นะครับ สำหรับวงจรย่อยไฟฟ้า สาม เฟส และใช้งานเบรกเกอร์ย่อยตัดไฟรั่วชนิด RCBO หนึ่ง โพล สำหรับวงจรย่อยที่เสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าดูดได้ เช่นวงจรย่อยของเตารับไฟฟ้า วงจรย่อยของเครื่องทำน้ำอุ่น น้ำร้อน เป็นต้นครับ การติดตั้ง Main Breaker นะครับ เริ่มจากการถอดฝาครอบของ busbar ออก แล้วต่อ busbar นะครับเข้ากับขั้วทางด้านไฟออกของ Main Breaker ครับ ต่อไปนะครับเราจะขันสกรูยึด Main Breaker กับตัวตู้ให้แน่นครับ ต่อไปนะครับก็จะขันน็อตที่ขั้วทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์เข้ากับ busbar ให้แน่นครับ ต่อไปนะครับก็จะขันน็อตตรง busbar ทุกจุดให้แน่นครับ รูปแบบมาตรฐานการเดินสายเมนไฟฟ้าของตู้ load center นะครับ กรณีที่ใช้รับไฟมาจากมิเตอร์ไฟฟ้าแรงต่ำสามเฟสจากการไฟฟ้า สายเฟสที่หนึ่งนะครับก็จะเดินสายมาจากมิเตอร์มายังขั้ว แอล หนึ่ง ของ Main Breaker ครับ สายเฟสที่สองเดินสายมายังขั้ว แอล สอง และสายเฟสที่สามเดินสายมายังขั้ว แอล สาม ของ Main Breaker ดังรูปตัวอย่างนี้ครับ ส่วนสายเมน neutral นะครับก็จะเดินสายมายัง neutral bar และเดินสายต่อหลักดินนะครับจาก neutral bar ไปยังแท่งหลักดินที่ได้มาตรฐานครับ ต่อไปก็จะเดินสายต่อฝากหลักนะครับโดยเดินสายเมน neutral จาก neutral bar มายัง ground bar ดังรูปตัวอย่างนี้ครับ การติดตั้งเบรกเกอร์ย่อยหนึ่งโพลนะครับเราจะติดตั้งเบรกเกอร์ลงบนรางปีกนกของตู้ครับโดยให้ busbar นะครับต่อเข้ากับขั้วทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์แล้วก็ขันน็อตที่ขั้วของเบรกเกอร์ให้แน่นครับ เบรกเกอร์ย่อยหนึ่งโพลนะครับเราจะใช้กับวงจรย่อยไฟฟ้าหนึ่งเฟสครับเช่นวงจรแสงสว่างวงจรของเครื่องปรับอากาศเป็นต้นครับ โดยคุณสมบัติของเบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับก็จะตัดวงจรเมื่อวงจรย่อยที่เบรกเกอร์ควบคุมอยู่นั้นเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรหรือเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัดครับ เบรกเกอร์ย่อยนะครับผู้ผลิตจะผลิตค่า ไอ ซี ขั้นต่ำไว้ที่ หก เค เอ ครับหรือเพื่อนๆจะเลือกใช้งานรุ่นที่มีค่า ไอ ซี สิบ เค เอ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับแต่ราคาเบรกเกอร์นั้นก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยครับ การเลือกค่าแอมป์ทริปของเบรกเกอร์ย่อยนะครับเพื่อนๆจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับกระแสไฟฟ้าของโหลดที่ต่อใช้งานกับวงจรนั้นครับซึ่งตามหลักนะครับก็ควรได้จากการคำนวณกระแสโหลดทางไฟฟ้าครับและไม่ควรเผื่อค่าแอมป์ทริปมากจนเกินไปเพราะจะทำให้เบรกเกอร์นั้นตัดวงจรช้าลงครับ ส่วนขนาดของสายไฟฟ้าที่ใช้งานนะครับเพื่อนๆจะต้องเลือกให้เหมาะสมกับค่าแอมป์ทริปของเบรกเกอร์ที่เราต่อใช้งานอยู่ด้วยนะครับ การต่อสายใช้งานวงจรย่อยไฟฟ้าหนึ่งเฟสนะครับสายลายนั้นก็จะต่อสายเข้าที่ขั้วทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ย่อยครับ ส่วนสาย neutral วงจรย่อยนะครับก็จะต่อสายออกมาจาก neutral bar ภายในตู้ครับ และสาย ground นะครับก็จะเดินสายจาก ground bar ออกไปใช้งานครับ วงจรไฟฟ้าย่อยหนึ่งเฟสที่มีความเสี่ยงต่อการถูกไฟฟ้าดูดได้นะครับ เช่นวงจรของเต้ารับไฟฟ้า วงจรของเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อน เราก็จะใช้งานเบรกเกอร์ย่อยตัดไฟรั่วชนิด RCBO หนึ่ง โพลครับ โดยจะติดตั้งนะครับให้ busbar นั้นต่อเข้ากับขั้วทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์ RCBO แล้วขันน็อตให้แน่นครับ ส่วนสาย neutral ของเบรกเกอร์ RCBO ในสายเส้นสีดำนี้นะครับ ก็จะเดินสายไปต่อกับ neutral bar ภายในตู้ครับ โดยคุณสมบัติของเบรกเกอร์ RCBO นะครับ จะมีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อวงจรย่อยที่เบรกเกอร์ควบคุมอยู่นั้น เกิดไฟฟ้าลัดวงจร หรือเกิดการใช้กระแสไฟฟ้าเกินพิกัดของเบรกเกอร์ หรือเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วครับ เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO หนึ่ง โพลตัวนี้นะครับ จะใช้หลักการทำงานแบบ วี ดี ครับ ดังนั้นสาย neutral ของเบรกเกอร์นะครับในสายเส้นสีดำ เพื่อนๆจะต้องติดตั้งกับ neutral bar ให้แน่นหนา อย่าให้สายเส้นนี้หลุดนะครับ เพราะถ้าสายเส้นนี้หลุดนะครับ คุณสมบัติในการตัดไฟรั่วของเบรกเกอร์ก็จะหายไป เบรกเกอร์ RCBO ตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเพียงแค่เซอร์กิตเบรกเกอร์ธรรมดาครับ การต่อสายวงจรย่อยหนึ่งเฟสกับเบรกเกอร์ RCBO หนึ่ง โพลนะครับ สายเฟสหรือสายลายนั้นเราก็จะต่อสายจากขั้ว L ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO ครับ และต่อสาย neutral นะครับเข้ากับขั้ว N ทางด้านไฟออกของเบรกเกอร์ RCBO ครับ ส่วนสาย ground นะครับก็จะต่อสายออกจาก ground bar ออกไปใช้งานครับ การติดตั้งเบรกเกอร์ย่อยสาม โพลนะครับเราจะต้องติดตั้งให้ตรงกับช่อง แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม เสมอครับ เบรกเกอร์ย่อย สาม โพลนะครับ เราจะใช้งานกับโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้า สาม เฟสครับ เช่นเครื่องปรับอากาศแบบ สาม เฟส หรือโหลดมอเตอร์แบบ สาม เฟส เป็นต้นครับ การต่อสายวงจรย่อย สาม เฟสออกไปใช้งานนะครับ สายเฟสที่ หนึ่ง ก็จะต่อสาย L จากขั้วในหมายเลข สอง ของเบรกเกอร์ครับ และสายเฟสที่สองนะครับ ก็จะต่อสาย L ออกจากขั้วในหมายเลข สี่ ของเบรกเกอร์ครับ และสายเฟสที่สามนะครับ ก็จะต่อสาย L ออกจากขั้วในหมายเลข หก ของเบรกเกอร์ครับ ส่วนสาย neutral วงจรย่อยนะครับ ก็จะต่อสายออกจาก neutral bar ครับ และต่อสาย ground วงจรย่อยนะครับ จาก ground bar ภายในตู้ออกไปใช้งานครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton อิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนวิดีโอนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์ Eaton ผมจะวางรายละเอียดช่องทางการติดต่อให้ที่รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.